สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตาค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเชิญผู้นำค่ะ
นักเรียนทั้งหมดพนมมือเตรียมตัวสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นักเรียนทั้งหมดลดมือลง นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวนั่งสมาธิปฏิบัติ นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยา ปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เด็กๆ คะ วันนี้เราสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิแล้วเราได้ความรู้อะไรบ้างคะ
มีความอดทนครับ
เก่งมากค่ะ แล้วคนอื่นล่ะคะ
จะได้มีสมาธิมากขึ้นครับ
เก่งมากค่ะ เด็กๆ อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ